สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลธนบุรี แนะนำและสาธิตอุปกรณ์การสูดพ่นยาที่เราใช้บ่อยในโรคทางเดินหายใจ โดยอุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า HandiHaler ค่ะ โดยจะมีการนำส่งยาในรูปแบบผงละเอียด โดยตัวยาจะถูกบรรจุอยู่ในแคปซูลค่ะ ขั้นตอนการใช้งาน HandiHaler แกะเม็ดยาออกจากแผงยา โดยใช้นิ้วมือจับบริเวณตำแหน่งสีดำ ค่อยๆลอกแผงยาออกจนเห็นแคปซูล และให้หยุดตรงเส้นสีดำ หลังจากนั้นให้เอาอุปกรณ์ HandiHaler เปิดฝากระบอกสีเทาขึ้น เปิดปากกระบอกสีขาวส่วนด้านในขึ้น ให้ใส่แคปซูลยาลงในช่องใส่ยา โดยให้ถือแคปซูลอยู่ในแนวตั้ง หลังจากที่ใส่แคปซูลลงไปในช่องใส่ยาแล้ว ให้ปิดปากกระบอกยาส่วนสีขาวให้แน่นจนได้ยินเสียงดังคลิก กดปุ่มสีเขียวด้านข้างของตัวอุปกรณ์ เพื่อเจาะแคปซูลยา หายใจออกทางปากจนสุด ระวังอย่าหายใจเข้าไปในกระบอกยา อมปากกระบอกยาให้สนิท ก้มหน้าเล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าทางปาก เร็ว แรง และลึก จะได้ยินเสียงแคปซูลยาสั่น เอาอุปกรณ์ออกจากปาก ปิดปากให้สนิท กลั้นหายใจนานประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที หรือนับ หนึ่งถึงสิบ ในใจ หลังจากนั้นให้หายใจเข้าออกตามปกติ ส่วนอุปกรณ์ HandiHaler ให้เปิดฝากระบอกสีขาวออก นำแคปซูลด้านในยาทิ้ง ทำความสะอาดภายใน HandiHaler โดยการใช้ทิชชู่ทำความสะอาด ปิดปากกระบอกส่วนสีเทาขึ้นให้สนิท ทั้งหมดนี้คือการให้คำแนะนำและการสาธิตอุปกรณ์การสูดพ่นยาที่ใช้บ่อยในโรคทางเดินหายใจค่ะ หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายเภสัชกรรม โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ